สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถบัส5 คันรถที่ผมซื้อมาจากจังหวัดอุบลนะครับ ที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวมีอะไรจะมาเล่าให้ฟัง แต่วันนี้ผมจะพาไปดูว่ามันเป็นเครื่องตัวไหน เป็นเฟืองท้ายอะไรรถยี่ห้ออะไร มันเป็นของอะไรมั่ง เดี๋ยวจะพาไปดูกันพอดี พื้นที่ที่ร้านผมอ่ะ มันเต็มผมเลยไปเช่าจอดอยู่ที่ปั๊มพีทีข้างร้านผม ไปเดี๋ยวเสียเวลาเลยเราไปดู รถ5 คันกัน
รถไหลออกมาครับผม
What? ไหลมาซื้อนี่
แมนครับ
ได้มายุ่งเขาเว้ย
เรื่องของเลขที่ออกเลย
สิบอกเลขสักทีครับสิบอกเลขสักทีคันนี้ ยุ่งเขาไปก่อนยุ่งเขาไปก่อนเดี๋ยวครับได้เดี๋ยวให้ช่างพรเข็นรถเข้าไปก่อนนะครับพอดีไหลออกมาเองแบบ ไม่ต้องทำอะไรครับไหลออกมาเอง เดี๋ยววันนี้ไปตามหวยกัน ที่บอกจะพามาดูรถออกจากร้านที่ผมมาเช่า เฮียเข้าไว้เนี่ยครับน้องชายผมครับ
สวัสดีครับผม
ช่างทอนครับมือขวาผมเลยช่างประจำร้านอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีเครื่องตัวไหนบ้างอะไรยังไงเชิญครับ ตัวนี้เป็น
BD ครับผม
BD1 ปั๊มลมนะครับแต่ไม่ใช่เครื่องเทอร์โบเป็นเกียร์ล็อกกี้ด้วยนะครับตัวนี้
เกียร์ล็อกกี้
ก็เนี่ยครับชัสซีเป็นของอะไรครับช่าง
นี้210
210 แล้วเฟืองท้ายล่ะครับ
JCM ครับผม
JCM ครับตัวนี้ น่าจะเต็มสูตรเครื่องสวยครับแต่ยังไม่รู้เปอร์เซ็นต์เครื่องยังไม่รู้เกรดเครื่องนะครับเดี๋ยวย้ายเข้าไปร้านเดี๋ยวเราไปลองสตาร์ทเดี๋ยววันนั้นเดี๋ยวผมพาไปดูไปดูคันต่อไปกันครับไป
ครับผม
สภาพสวยครับเนี่ยรถปลดระวางนะฮะ ตัวนี้เป็น เครื่อง
EF ครับผม
6BF นะครับตัวนี้เป็น 6BF เนี่ยครับดูเครื่องครับ
เกียร์ล็อก
ดูครับเครื่องเป็น 6BF เครื่องสวยอยู่ครับเกียร์ล็อกกี้เหมือนกันเฟืองท้ายก็เดี๋ยวผมดู เฟืองท้าย JCM เหมือนเดิมครับตัวนี้ชัสซีก็210ตัวนี้210ไปดูคันที่3ครับเชิญด้านนี้ครับ เครื่องอะไรครับ
6BG ครับผม
ตัวนี้เป็น
6BG
6BG นะครับปั๊มลมแต่ไม่เทอร์โบ ชัสซีเป็นชัสซี3นะครับ33เฟืองท้ายก็เป็นล็อกกี้ ตัวนี้เป็นตัวล็อกกี้เลย
ล็อกกี้ทั้งคัน
ครับล็อกกี้ทั้งคันเลยครับเป็นตัวแท้รถห้างนะครับเครื่องสวยเหมือนกันแต่ยังไม่รู้สภาพรถไอสภาพเครื่องแต่สภาพรถดูแล้วตัวนี้เป็นรถออกจากห้างเลยนะครับเป็นตัวแท้นะครับไปดูคันที่4ครับผมเชิญครับ ตัวนี้คันที่4นะครับสภาพก็เป็นรถปลดระวางครับ รถล็อตนี้สวยทั้งนั้นเลย โอ้เครื่อง
โอ้เครื่องสวยครับ
สวยกิ๊บเลย สวยกิ๊บเลยครับแห้ง
แห้งดี เครื่อง 6BF เหมือนเดิมครับผม
ตัวนี้เป็น เครื่อง 6BF ชัสซี210เฟืองท้ายก็ JCM เหมือนเดิม เครื่องนี้สวยมากครับเดี๋ยวย้ายเข้าไปในร้านเดี๋ยวผม
เครื่องแห้ง
สตาร์ทแล้วก็บอกเปอร์เซ็นต์เครื่องให้ดูคันที่5ครับผม คันสุดท้ายนะครับในล็อตนี้ เครื่องอะไรครับช่างทอน อ๋อเป็น
น่าจะ BD ครับผม
6BD แต่
เครื่องสร้าง
ไม่มีเกียร์นะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องรื้อ ตัวนี้เป็นเครื่องรื้อครับสวย ก็สภาพก็โอเคครับถือว่าสวยเข้าลงมา นี่ครับรถทั้งหมด5คันนะครับที่ผมย้ายมาในล็อตนี้จากอุบลผมมาเล่าให้ฟังแล้วว่ามีเครื่องยนต์ตัวไหนชัสซีอะไรเฟืองท้ายอะไร เนี่ยครับสนใจตัวไหนทักผมมานะครับวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วท่านจะรู้ว่าของถูก เข้ามาเรื่อยๆมันมีอะไรมั่งแล้วก็มาลองสัมผัสดูได้ครับผมกับน้องชายผมช่างทอนพร้อมบริการทุกท่านครับ
ครับผม
แล้วท่านจะรู้ครับว่าของถูกมีอยู่จริงวุฒิชัยอะไหล่ยนต์ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกท่าน รวยรวยรวยและก็รวยผ่านพ้นในยุคโควิดนี้ไปด้วยกันนะครับ
ครับผม
ก็ยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับรวยรวยครับผม
สวัสดีครับผม